กราบนมัสการพ่อท่าน ผมสมณะจนแจ้งอัสสกจาโร สมณะจนแจ้งได้ดิบได้ดีเพราะพ่อได้เผยแพร่ศาสนาเข้าไว้ เป็นปึกเป็นแผ่นผมได้อาศัยเป็นที่ยึดเหนี่ยว ทางจิตวิญญาณ ให้ได้อาศัย ลดละสิ่งต่างๆที่ติดยึดทางโลกีออกมาได้ รู้สึกว่ามีความเบาสบายของจิตวิญญาณขึ้นมาไม่น้อย ขอบคุณพ่อท่านครับผมสมณะจนแจ้งครับ เออ ผมรู้สึกว่า ในชาตินี้ที่มาเจอศาสนา พุทธที่พ่อท่านสร้างเข้าไว้เป็นโลกุตรธรรม ทางจิตวิญญาณ ไม่มีอะไรเปรียบเทียบเท่าสิ่งนี้ และสิ่งนี้จะเป็นคุณค่าที่สุด ในชีวิตของคนทุกๆคนถ้าคนรู้คนมาเจอแล้วไม่มารับไม่มา ทำสิ่งนี้ตามถือว่าเสียดายมากผมเป็นคนที่โชคดีที่สุดในความรู้สึกของผมนะครับ ผม จะทำในสิ่งที่ พ่อท่านสอน จะจะรักษาวินัยจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ไปจนกว่า ชีวิตจะหาไม่ครับผมสมณะจนแจ้งครับ